ไออีละอีเสียกระโดด ไอเชี่ยเลือนไลฮาร์ด ริปเปอร์หมอยล่าครบทุกตัว แม่งเอ้ยมีโล่อีกไอ้สัตว์ โอ้ยมึงอย่าเปิดโล่บ่อยสิสัตว์ นี่ตัวกูแฮก ริปเปอร์อยู่ไอ้นี่นะอยู่ตรงเท้าอยู่ตรงกลางนะ มึงเลทฟอร์มมันก็ตายกันนะริป เรียบร้อย เกจี้ยังอยู่ไหนเกจี้อยู่ไหน เอ้า support ตายหนึ่ง
ครับ เฮ้ยเชียเอ้ย
โชคดีช่วยไม่ได้ กดตายกดตายกดตาย
ไอ้กูผลักเขาจังหวะแฮมเมอร์อ๋อแต่นะตัวดูโดนอยู่ดี
เจจีจะตายแล้วตายโดนโควิดกูแดกไปแล้วเหี้ย ไปไหนสัตว์ อะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะสวย ไม่มีใครเข้าได้แล้ว ใจม ต้องเล่นประมาณนี้แหละชิวๆหน่อยไม่กดดันมาก
มอต้องเข้า
เฮ้ยตะเภาเล็ก ตะเภา
เฮ้ยตะเภา
ตะเภามานี่ไอ้กูแหกไอ้สัตว์ <laughs> จะหมุนไปไหนลูก ลูกจะหมุนไปไหนลูก
แป้ก่อน ตะเภาตะเภา
อะไรไอ้สัตว์จะเป็นยาอ่อน ตาย
ไอ้เหี้ย
ให้ตะเภาแล้วตะเภาแล้วตะเภาลวกแล้ว
เป่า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 แม่งไม่ทันไม่ลง
ตะเภา ตะเภาลวกกลางอากาศเลยเมื่อกี้โดนแฮก กูฝากที่เหลือด้วยนะซิกมา ทำไมน่ารอดเหรอ
แอเรียทีนาย
ไอ้เชี่ยซิกมาโดนบริยาย ไม่รู้ตัวไอ้สัตว์มีคนไม่รู้ตัว หวานเจี๊ยบเลยสัตว์ไม่รู้ตัวกันอะ เขาเก็บ
ไม่ทัน
ไม่ต้องไอ้สัตว์จะกิ้งเหรอจะกิ้งเหรอ กูรอแฮกอยู่ตะเภาไม่ต้องกลัวเพื่อนกูไม่ได้กิ้งหรอกเกมนี้
เนี่ยไม่ให้ใครตายเลยเอาไปกด อ๋อลูซิโอฮิว8,000ไอ้เหี้ย กูไม่เคยลูซิโอฮิวเยอะขนาดนี้มาก่อน